สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้ครับผมนะครับ ก็จะมาเล่น ฟีฟาย กับกายนะครับ ช่องกาย Channel นะครับทุกคน อันนี้น้องเขาเพิ่งเปิดช่องนะครับ ก็ลงคลิปไปผมก็ไปเป็นตากล้องให้ช่องน้องเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเล่น ฟีฟาย กันนะครับ วันนี้น้องเขากำลังถ่ายคลิปเล่น ฟีฟาย อยู่นะครับ ดัน rank มั้งนะทุกคน อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ถาม ผมแค่มาช่วยถ่ายคลิปเฉยๆ
ไปตรงนั้น
อุ้ย กดผิด <laughs> โอ้ย อันนี้ผมนะครับ ก็จะมาช่วยน้องเขายิงนะครับทุกคน โอ้ย มันไม่ล็อกอะ อุ้ย โดนลัด หัวแตก เอาให้ได้นะกายน้องรัก ผมกำลังเชียร์กายอยู่นะครับทุกคน นี่ครับกายมาแล้วทุกคน เฮ้ยกาย แอบได้แอบ อู้ นี่ครับ น้องผมตึงเกิน
Double kill.
สวย ให้มันสมชื่อหน่อย นี่ครับ ผมก็ฆ่าได้สองคิวครับในเกมนี้
คุณนะ
รอบนี้เล่นปืนอะไรดีทุกคน หาก่อน เดี๋ยวคิดแป๊บนะ เล่น Desert ดีกว่า ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ถึง หนึ่งพัน sub ด้วยนะครับ ขาดอีก สี่ร้อยกว่าคนเองทุกคน สี่ สี่ร้อยสี่สิบกว่า สี่ สี่สิบสามคนครับ ขาด สี่ร้อยสี่สิบสาม คนขึ้น หนึ่งพัน sub ครับ ก็ ทุกคนติดตามนะครับ ผมกำลังจะมีคอนเทนต์สุดพิเศษนะครับ เป็นกับการเที่ยวนะทุกคน และจะมีคนเพิ่มสมาชิกมาหนึ่งคนครับ อยากรู้ว่าเป็นใครก็รอชมได้เลยครับ แต่อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะทุกคน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับทุกคน อุ้ยตก มันตก มันตก ก็แบบ ช่วงนี้ผู้ติดตามเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดนะครับทุกคน อุ้ย ผู้ติดตามเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลดไงทุกคน
First blood.
มันก็เลยแบบไอ้นี่ มันก็เลยแบบ ต้องบอกทุกคนครับว่าแบบ หนึ่งพันซับจะแบบจะมีภารกิจอะไรครับ ขาด สี่ร้อยสี่สิบสาม ซับก็จะได้แล้ว อุ้ย อันนี้เลือดเหลือหก ผมว่าตายแน่
Double kill. Double kill.
สี่ร้อยสี่สิบสาม ซับก็ผมอยากให้ถึงประมาณ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้ทุกคน สำหรับผมคิดว่ามันคงนานมากกว่านะ เผลอๆอาจเกินด้วยนะทุกคน คือคอนเทนต์นี้ผมอยากทำมาก แต่ผมก็คิดคอนเทนต์ออกแล้วนะครับ ว่าครบหนึ่งพันซับผมจะไปทำอะไรนะครับ แต่อันนี้ยังบอกทุกคนไม่ได้ เอาสักประมาณสักเก้าร้อยซับเดี๋ยวผมบอกทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมบอกแน่นอนผมสัญญา แต่ทุกคนต้องกดติดตามก่อน อันนี้ผมจะไม่พูดแล้วนะครับ ผมจะใช้สมาธิเล่นตอนนี้ อุ้ย ไม่น่าเลย ขอโทษทุกคน เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นครับ ล่าสุดกายก็ล้มไปเป็นที่เรียบร้อย
Triple kill.
น็อกกันหมดทีมครับเป็นไง ซ้ำศพก็มา เดี๋ยวผมจะเล่นปืนทอมสันกับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ครับทุกคน โอ้เธอช่างเซ็กซี่ อุ้ยร้องไม่เป็นขออภัยครับทุกคน กระผมร้องไม่เป็น เพลงเพลงเพลงอะไรโอเทชั่นของวีเดอะสกายทุกคนที่เขาเพิ่งปล่อยอะ โอ้เธอช่างเซ็กซี่ ทั้งน่ารักคิ้วขมตัวเล็กพี่อะไรอะทุกคนจำไม่ได้ เพลงนี้มันติดในหูมากเลย ล่าสุดผมผมไปเห็นเขาเต้นกันมา มันมันขึ้นฟีดมานะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ดูหรอก ผมแค่เห็นเขาเต้น จนเพลงมันติดหูอะทุกคน อยากเจอคน เฮ้ย โอ้ คนมันเล่นอ้อมไปฝั่งนู้นกันทุกคน ไป เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงkaitun Channel ครับ เราก็ต้องทำ เดี๋ยวโดนผมเล่นแน่ อุ้ย แตกหนึ่งแล้วแตกหนึ่งมาเลยน้อง กายน้องรักมาเลย ไม่รอดว่ะทุกคน อันนี้ก็อย่าด่ากันเลยครับทุกคนเราก็แบบเล่นกันธรรมดาเล่นแบบสนุกสนานนะครับทุกคน
First blood.
เราไม่ได้เล่นเอาชนะครับ จะแพ้หรือชนะมันก็ไม่เป็นไรครับ มันก็ไม่ได้เป็นชีวิตจริงสำหรับเรานะครับทุกคน
Triple kill.
บางทีที่แบบบางคนเล่นแล้วหัวร้อนอ่ะไอ้นี่ทุกคนมันจะทำให้เราเครียดเปล่าๆเราเล่นเกม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นอย่างมีความสุขนะครับทุกคน แต่ก่อนผมก็เล่นหัวร้อนแบบนี้ทุกคน แต่หนักกว่าทุบโทรศัพท์อะทุกคน เครื่องเครื่องเก่าอะไม่ใช่เครื่องหัวเว่ยอะ อันนั้นก่อนที่ผมจะใช้เครื่องหัวเว่ยอีก ตอนนี้ใช้ซัมซุง แล้วเดี๋ยวก็จะพัฒนาเป็นเหลียวมีเหลียวมีไม่ใช้ผมชอบซัมซุงมากกว่าทุกคน นี่ซัมซุงรุ่นนี้ก็เป็นซัมซุงที่ กลายเป็นรุ่นเก่าไปครับ เพราะว่า ซัมซุงรุ่นใหม่เพิ่งออกไปและเครื่องผมเพิ่งซื้อได้แค่สามเดือนเองทุกคน อุ้ยอุ้ยขอโทษครับพี่ อุ้ย ดีนะที่น้องผมช่วยทันอุ้ย เกือบตายแล้วทุกคน อยู่ไหนวะ ช่วงนี้ฝีมือไม่พัฒนาขึ้นเลย พี่มาช่วยแล้วน้องรัก อุ้ย ไอวอลก็ไม่มีซื้อ โอ้ย ไม่รอดไม่รอด
First blood. Double kill.
ไม่เป็นไร มันแค่เกมทุกคน เราต้องทำใจ ครับ แค่นั้นแหละ แล้วก็แบบ ดาวมันไม่ได้ลด มันเป็นแค่เพียงเกมครับ เราก็จะไม่หัวร้อนเด็ดขาด ครับ